พระสกุลาเถรี ภิกษุณีผู้เลิศทางทิพยจักษุ มีความชำนาญในสามารถมองทะลุฝา ทะลุกำแพง และภูเขาได้ตามความปรารถนา พระพุทธเจ้าทรงยกย่องพระสกุลาเถรีเป็นเอตทัคคะ เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลายในฝ่ายผู้มีทิพยจักษุ
ประวัติพระสกุลาเถรี เกิดในตระกูลพราหมณ์ ผู้มีฐานะอยู่ในขั้นมหาเศรษฐี บิดามารดาตั้งชื่อว่าสกุลา เป็นผู้มีจิตศรัทธาน้อมไปในการบรรพชา อันเป็นผลมาจากบุญกุศลเก่าในอดีตชาติอยู่แล้ว ครั้นเมื่อพระบรมศาสดาเสด็จเที่ยวจาริก เทศนาสั่งสอนเวไนยสัตว์ไปตามคามนิคมน้อยใหญ่ต่างๆ ยังหมู่สัตว์ทั้งหลายให้บรรลุมรรคผลตามอุปนิสัย อำนาจวาสนาบารมีของแต่ละคน เสด็จมายังพระนครสาวัตถี ประทับณพระมหาวิหารเชตวัน ที่อนาถบิณฑิกเศรษฐีสร้างถวาย นางได้เห็นพระบรมศาสดาผู้สมบูรณ์ด้วยมหาปุริสลักษณะ เสด็จเข้าไปบิณฑบาตในเมืองสาวัตถีแล้ว เกิดศรัทธาเลื่อมใส ได้แสดงตนเป็นอุบาสิกา ขอถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะ
ในครั้งนั้น เมื่อนางวิสาขามหาอุบาสิกา ได้ลืมเครื่องประดับมหาลดาปราสาท ซึ่งมีราคาเก้าโกฏไว้ในพระอาราม และพระอานนท์ได้เก็บรักษาไว้ เมื่อนางวิสาขาทราบว่า พระเถระเก็บรักษาไว้ จึงไม่รับคืน แต่ได้ให้นำออกขาย และนำทรัพย์ที่ได้มาซื้อที่ดิน และออกเงินส่วนตัวอีกเก้าโกฏเพื่อสร้างพระอาราม ครั้นเมื่อสร้างพระอารามเสร็จจึงได้ใช้ทรัพย์อีกเก้าโกฏเพื่อฉลองพระอาราม ในวันงานถวายพระอาราม แต่พระผู้มีพระภาคนั้นเอง นางสกุลาก็มีโอกาสได้ฟังธรรม บังเกิดความเลื่อมใส ประกาศตนเป็นอุบาสิกาในคราวนั้น ต่อมาก็ได้มีโอกาสฟังธรรมในสำนักของพระภิกษุผู้เป็นพระขีณาสพรูปหนึ่ง บังเกิดดวงตาเห็นธรรม บรรลุเป็นพระโสดาบันแล้วจึงได้สละบ้านเรือน บุตรและธิดาออกบวช แต่เนื่องจากอายุยังไม่ครบบวช จึงเป็นได้เพียงนางสิกขมานา และนางก็บำเพ็ญเพียรทำมรรคเบื้องบนให้เกิดขึ้น โดยการปฏิบัติมัชฌิมาปฏิปทา ได้ตัดขาดซึ่งอาสวะทั้งหลาย ซึ่งจะต้องทำลายด้วยอนาคามีมรรค บรรลุอนาคามีผล แล้วเมื่ออายุครบก็ได้บวชเป็นภิกษุณีบวชแล้วเริ่มเจริญวิปัสสนา เพียรพยายามอยู่ไม่นานนัก